สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถ Jeep Grand Cherokee ปี 2002 นะครับ เป็น WJ 4.0 ลิตร ออโต้ 4 Wheel Drive นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ Quadra Drive แล้วนะฮะ เป็นเสียง 2002 หน้าปัดเป็นลายไม้หน้าปัดขาวแล้วนะฮะ นี่นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยชนเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ มีแปะๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ชนหนักชนอะไรที่เราต้องทำสีไม่มีนะครับ นี่นะฮะ รถเป็นตัวปี 2002 ปลายปีด้วยนะครับ 2002 ปลายปี ชุดช่วงล่างเป็น ชุดยกรูบิคอนนะฮะ โช้คหน้าจะเป็นรันโช 9,000 XL โช้คหลังจะเป็น โปรคอม FX6 นะครับ นี่นะฮะ รถสวยสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ผมขับจากกรุงเทพขึ้นมาไม่เจอปัญหาใดๆนะฮะ เป็นแก๊สหัวฉีดนะครับ ระบบแก๊สผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนหม้อต้มมานะฮะ แล้วก็ดูแลเปลี่ยนกรองเรียบร้อยนะฮะ ภายในสวยนะครับ นี่นะฮะ มีตำหนิที่คือเบาะขาดนะครับนะฮะ เบาะช่วงนั่งจะเป็นเปื่อยๆหน่อยนะฮะ อย่างอื่นก็ ข้างหลังนี่ยังสมบูรณ์ดีเลยนะครับ นี่นะฮะ คอนโซลทุกปุ่ม ไม่มีแตกนะฮะ จุดอ่อนจุดนี้ ก็ยังไม่เปื่อยนะฮะ แสดงรถคันนี้ดูแลมาดีมากนะครับ ปี 2002 วิ่งมา 270,000 โลนะครับผม นี่นะฮะ 275,445 โลนะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะฮะ เป็นแก๊สหัวฉีดนะครับ หม้อต้มเปลี่ยนใหม่แล้วกรองแก๊สเปลี่ยนใหม่แล้ว cruise control อะไรใช้ได้ปกตินะฮะ ผมเดินทางไกลมาเกือบ1,000 โลนี่ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ วิทยุก็เป็นหน้าจอทีวีบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะฮะ เดี๋ยวดูให้ครบก่อนดีกว่านี่ฮะ ชุด แผงประตูอะไรสมบูรณ์นะครับคันนี้ รถเดิมๆไม่มีชนนะครับ นี่นะฮะ ข้างหลังก็เป็นถังแก๊สนะฮะ ถังแก๊สจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือใครไปใช้ก็ตกโลละ 2.51 นะฮะ ที่คำนวณมาจาก กรุงเทพนะฮะ2 บาท 50 สตางค์นะฮะ นี่นะครับ โอ้กระจกหลังเปิดติดเสาอากาศนะฮะ นี่นะฮะ ชุด นี่ฮะถังแก๊สนะครับนี่นะฮะแก๊สไม่ได้ลงเล่มนะฮะ ก็คือ ไม่ต้องเสียค่าตรวจนะฮะ ก็คือไปตรวจได้ปกตินะฮะ ใครทำอะไรเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ นี่นะฮะ ชุด ยางอะไหล่อะไรอยู่ครบนะครับ สมบูรณ์ดีเลยนะครับคันนี้แม่ลงแม่แรงครบนะฮะ WJ 2002 นะครับ ตัวนี้หน้าปัดจะเป็นลายไม้ไอคอนโซลจะเป็นลายไม้หน้าปัดขาวนะฮะ ปี 2002 ปลายปีนะครับ ภายในนะฮะ ดูยาวๆหน่อยคันนี้ มาร์คอาร์คจุดอะไรครบนะฮะ นี่นะครับผม ผมให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแก๊สออโต้นะฮะ เป็นหัวฉีด นี่นะครับ แก๊สหัวฉีดนะฮะหม้อต้มเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนที่เจ้าแปะมานะฮะ ที่ใช้เลิกไปแล้วทำที่เจ้าแปะแทนนะฮะ นี่นะครับ Jeep Grand Cherokee WJ ปี 2002 นะครับ ชุดยกรูบิคอน แก๊สออโต้หัวฉีด พร้อมใช้งานเลยครับ